เป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกับแม่ป้อมฝันแม่นปะเนาะพี่น้องเฮ้ย ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้30 บาท แม่ป้อมเพิ่นจัดให้ตัวเดียว แขนแขนเนาะพี่น้องคือ3003ก็คือเขาเต็มเต็ม เพิ่นฝันว่าเขาเอาเงินใส่มือให้30 บาทก็เลยตีมือเป็นหาก็เลยเป็น530เนาะพี่น้องเนาะเป็น530เป็น530เลขออก03ตัว20 บาทนี่โอตัว20นี่เฮ็ดเป็นตัวกันตัวรองนะพี่น้องเพราะว่าแบ่ง20กับเหรียญ10เขาเอาเงิน30 บาทใส่มือให้ก็เลยมือก็ตีเป็นหาก็เลยตีเป็น530เลขก็เลยออก603เนาะพี่น้องเนาะเอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม ตอนนี้หิมาตามแนวทางของแม่ป้อมฝันแม่นกันต้องวดพี่น้อง
แม่แม่
แสบบ่มกหยังน้อนี่น้อ เอ้าอ๋อครับ โอ้ข้าวต้มกินข้าวต้มข้าวต้มมาใส่บุญบุญบ่ ฮะ โอ้ย ขนุนมาแตะใส่เนาะ เอาคือว่าแปมเพื่อมึงได้เงิน
ไปเฮ็ดบุญพี่น้องเด้
อ๋อแมนบ่
ไปห่อข้าวต้ม
ไปห่อข้าวต้ม
กับอันไปงานอสมของเจ้าของ
จังว่าปูถามมาเอาเพิ่นไปห่อข้าวต้มนี่เหรอว่าซ่าน
ไปเอ้ยจักเอามาเล่นหนังน้อยเนาะ
ไปหาปู
พี่น้องสิเฮ็ดบุญ ก็เลย
ไปห่อข้าวต้ม
ไปจิตอาสาอสม
โอ้ หวัดดีครับผมหวัดดีแม่ป้อมหวัดดีครับ
จ้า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 
เป็นยังไงมานหลายเป็นได
ได้3,000
เอ้า เลขตัวเดียวคือได้น้อยแท้
เอาบ่ซื้อหลายบ่ใจ
โอ้
ไม่จะไปหาบอกหมู่เขาก็ถือ
บอกตะมู บัดผู้ได้หลายมันคนอื่น
เจ้าของ แม่น
โอ้ยดีคือจะได้บุญหลายเนาะ เลขตัวเดียวคือฝันยังไงฝันว่าเขาเงินใหม่30 บาทเนาะ
ใส่มือนี่ตีห้า
ตีเป็นห้า
503มันออก603
โอ้ย 603แม่เนาะ
เขาเจ้าห้องยาว
เถอะ
ถ้าแม่นอันนี้ก็3ตัวเลย
เนาะ แต่ว่ามันตีมือเป็นหาเนาะเขาเงินใส่มือให้30 บาทเนาะ
เอาเงินใส่มือให้
โอ้ยแม่นอยู่ล่ะลุยไปตัวเดียวแต้มเดียวซ้ำเดียวนี่
ซื้อ2ตัว0330มันเท่านั้น
ก็ให้ 30ตัวเดียวเนาะ อันที่ว่าหานี่ก็เขาเอาเงินใส่มือเนาะ
แล้วผู้ใดก็ตีว่ามือนี่เป็นหา
เป็นหา ครับ
ก็เลยซื้อ530โอ้503มันมาออก603
ออก603เนาะ
ขึ้นแต้มหนึ่ง
แต่แม่ป้อมก็บอกว่า30ตัวเดียวนี่ล่ะ
แมน
บอกตัวเดียวนี่ล่ะ
บอกตัวเดียว
อันตัวหานี่ ว่าเขาเงินใส่มือให้
ก็เลยตีใส่นะ
เนาะ
แต่ว่าอันนี้บอกว่า03เขาใส่มือให้นี่30 บาท
แม่น
ยายบ่ได้ลงมาสิ
กับตัว20นี่เขียนกันไว้ซื้อว่าแบ่ง20เนาะ
เจ้าตัว
เป็นผู้เขียนเอง
ประธาน20แต่ว่า
กันไว้เพราะว่าแบ่ง20นะก็เลยเขียน20ไว้ซื้อที่จริงแล้วแม่ป้อมให้แค่30ตัวเดียวเนาะบอก30ตัวเดียว
ยาย
นี่
ยายไม่กินข้าวต้มยาย
อันนั้นเด้อ
ที่นี่ขนมมันไม่ใช่เฮี้ยนงาน
เพิ่นไปห่อข้าวต้มเพิ่น
เฮี้ยน
เอาบุญ
พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดบุญ
เพิ่นสิทำบุญ
กำลังจะเอาผักกับผู้ลงไปให้เพิ่นมา อื่นก็สิอยู่เฮี้ยนงานพุ่นละเบิดมือ
โอ้มื้ออื่นนี่ไปเฮ็ดงานโอ้แสดงว่ามาถึงจังหวัดตัวนี้ มาถึงมือพอดี เขียน
บอกเขาเขาก็ได้ผู้ละ5,000 6,000เข้าใจไง
เนาะแม่นอยู่ผู้กระเจ้านั่นกระเจ้าก็ได้หลายอยู่นั่นแหล้ว
เจ้าของพอได้3,000นึง ยายมันบ่ใจไงทั้งคันสิซื้อผัดวิดปากลูกปากหลานมันหลายคน มาทานมันบ่ถือว่าซั่น
นี่ จะไม่ที่ออกตัวบ่ฮู้วันที่ออกบ่ฮู้วันที่คักปานนี้
กะว่ามันบ่กะว่ามันเจ้าของสิบ่แต่ว่าอันงวดอันที่เขาบอกอัน94น่ะมันก็ขึ้นมา95
แม่นงวด94ก็คือ95
มันออก95กับ43น่ะ
รอบหน้าซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อโอ้คือหูจักคือจักซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่าฮะ หูจักฮอดซื้อขึ้นซื้อลง เขียนถือบ่ล่ะมื้ออัดงวดนี้ได้บ่งวดนี้บอกตาแหน่
เงินอีก10
โอ้ยเลข10จังได๋
ไม่ฝันเนาะ
เอ้าฝันว่าจังได
เขาเจ้าให้เงินแบ่งพัน
โอ้ ฝันว่าเขาเจ้าให้เงินติ
แม่เลขมันออกหา03ก่อนข้าเจ้าเลือกเก่ากันก่อน เจ้าจำได้บ่ตอนที่เขาฝันใช่ไหม
อันใดนายกอันนายกคนที่30บ่ โอ้
จะลงไปหาอาจารย์จ้อยบ่
ไปหาปูมาแล้ว เพียงใดงวดนี้ฝันไปงวดนี้ มันนั่นอยากห้อมมาแน่เหรอเด้
<laughs> เจ้าได้บ่สันงวดว่า
โว้ยสิไปได้จังใดไผไปซื้อ
แม่ป้อมฟันมิน
ผู้ใดทั้งอัน
ฮอดบ่ได้ซื้อ
ทั้งภาคใต้เขาเจ้าก็คอมเมนต์มา
อืม
หมู่นั่นแหละมันเห็นในอันโทรศัพท์
โอ้เขาเจ้าเห็นน่ะ
เฮ้ยสั่นบอกกูเลยเด้อเฮ้ยมันสั่นเฮาละบ้านผู้ใดมันสั่น
โอ้
เอาคอมเมนต์
แต่กล้องที่มีเจ้าไม่ว่า
เอาเคยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
เอาเขาอยู่ภาคใต้เขาไปเอาผัวอยู่พุ่นหมู่
โอ้หมู่
อยู่บ้านนี่ล่ะ
หมู่อยู่บ้านนี่ โอ้เขาเจ้าเบิ่งคลิป
แม่น
อืม
มันเลยโทรมาหา ยายมาลงมากินขนมแต่บางงวดนี่
แม่ป้อมปันแม่น
อืม
นั่นฝันมาใบลอยเด้บัด
เออ
นั่นเห็นบ่ฝันคือกันเห็นบ่บัด
เขาเอาเงินใบลอยมาให้เด้
อ๋อเงินไปลอยเอ้าอันคือเว้าถือกันกับเวลาเลยแต่ว่า10แหม เอา
บ่ผมวันหนึ่ง
เงินใบลอยก็เลยซื้อ1001
ลอตเตอรี่
เนี่ย
อุ้ย
เมื่อนั้นนอนอยู่ห้องเดียวกันมันก็เลยฝัน
<laughs> นอนอยู่ห้องเดียวกัน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้5 ใบแล้วเด้
เสื้อผมมีเลขออกหนึ่ง
เอาฝันว่าเขาเอาเงินลอยมาให้
เงินใบลอย
โอ้
แม่เสื้อขอเลขออกหนึ่งครับหมด10
เงินใบลอย
เอาเงินใบลอยบัดกับผู้ยิ่งยิงปืน
ผู้หญิง
แล้วไปเอาขอยว่าไม่ยิ่งนี่ก็สี่ผู้ บานนี่ปืนนี่ก็แปด ไปเอาเด้อว่าซั่นในคำฝันนั่นยิ่งจังซี่
โอ้ในเขาฝันบอกในเขาฝันบอกแปลพร้อม
เออ ไม่ยิ่งจับอันปืนยุ่งสิห่างยุ่งสิ
โอ้ อืม
ขอยก็ว่าสี่เปลี่ยนแล้ว
4810อีก2ตัวไปใส่เอาเอง
โอ้48
ขอยก็ว่าตีสี่เปลี่ยนแล้วขอยก็เลย
4810ถ้าซื้อลอตเตอรี่อีกตัวนึงไปใส่เอาเอง
ยิ่งขึ้น เอ้ายิ่งขึ้นดิ
มันยิ่งมันเตรียมท่าสิยิ่งจังสินะ
เออยิ่งขึ้น เออได้ปืนขึ้นฟ้าพุ่นดิแล้วมันนี่ขึ้นบ่ จากกัน84เป็น
แต่ว่าถ้าไก่ขอมักศูนย์อีก
โอ้มักศูนย์บ่
เอาไว้โลด
เออสิเป็นคือจังหวัดอันที่ว่ามักศูนย์เฮ็ดจังได๋ก็มาแม่นบ่
เออ นี่ ฝันว่าขี่รถคันนี้พร้อมนี่
โอ้
ขี่ละบาดนี่อันนี้มันออกนี่
เอ้า6050ตัวหั่น
แม่
แต่ว่าเขาว่าเลขอาจจะมีศูนย์อีกแต่ว่าก็มาเห็นไม่ยิ่ง
มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่10
เพราะว่าเลขอันเอาเงินไปร้อยให้น่ะก็เป็นศูนย์แล้วหั่น
เออแม่นศูนย์
มัน
แม่น
เลขออก
ใบร้อยให้
เอานี่ให้แค่ 100เด้อว่าซั่น
10 แม่ถึง
พอก็เสด็จหัวเมียขึ้นมาอันนี้
อืม
อย่าบอกด้วยแม่
ก็คือตัว 30นี่ล่ะ
แม่อย่าบอกด้วยว่าเลขสิออก
อันนี้ก็ใส่มือเงินใส่มือให้
อืม
489100
บ้านนี้ก็มาฟันไม่ยิ่งจับปืนสิยิ่ง
อันได้ยิ่งบ่
พอกะตี48ไม่ยิ่งกับน้ำสีขอว่า
เออแม่นอยู่อันได้ยิ่งบ่
บ่ได้ยิ่งบ่ได้ยิ่งแต่ว่ามันห่างไอ้เบิ่งมันบอกว่าแปะเอาเด้อจังสินะในคำฝันน่ะ
โอ้ แปลเอาติ
เออยิ่งสิยิ่งอะล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ยิ่ง แต่
489100
แต่ว่า
ว่าปืนนี่ก็แปดขอว่า
เออแม่นปืนแปด
ไม่ยิ่งกับสี่ขอยกับว่า 48ขอยก็สิซื้อ48แต่ว่าลอตเตอรี่
ก็ 48
489
น่ะเอา 10 กับ 60
เอาลอตเตอรี่เอา 6กับ60บ่
50เอาเบิดล่ะ
50 60เอาเมื่อเราลอตเตอรี่น่ะ เออ
489
นี่ล่ะคำฝันกับฝันซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
4
48
ใส่เก่าเข้าไปนำมันเลขสูง
อันที่5060นี่
แต่ว่าอัน6นั่นอาจสิเป็น90ก็ได้เด้อตัวเก่า
อืม
เพราะว่าต้องหันหัวขึ้นสินะคืออย่างงวดนั่น
อืม เอา
ขี่รถคันนี่แหละอันนั้นมันละออกว่าสั่นในคำฝันนั่น
60
10
50
กับ10
โอ้งวดมื้อนึงจังแขนคักเนาะ
งวดนี้แล้วมัน30ค่ะ
งวด งวดอันงวด 30
เอาเงินให้แค่ 30 บาท
เนาะ
แทนที่จะให้630แล้วแม่จะถึง 3 ตัว
เออจะได้ถึง 3โตพร้อม
เนาะ
นั้นมาซุยเป็น 60 63 603
อืม ผู้หญิงผู้หญิง แต่อัน60 50นี่อันฝันเกี่ยวรถแม่นบ่
แมนฝันว่าอันนั้นมันออกนั่นน่ะได้ขี่ไปละอันนั้นมันละออกคูออกว่าซั่น
อืม โอ้ฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นำ
แต่ต้องวดนั่นล่ะฝันเห็นรถคันนี้
นี่ให้
โอ้รถซาเล้งนี่
บาดนี้มาอีกมือนึงนั่นวันศีล มาฝันว่าเขาเงินไปร้อยให้
อืม
เอา100เด้อว่าซั่น ก็สิว่ามันสิเป็นร้อยข้อยก็ซื้อ00ไว้พร้อม
จะได้ลอยข่อยได้พัน
โอ้ โห แต่ว่าตัวมักตัวใดนี่ตัวที่จัดลอตเตอรี่ไปซื้อลอตเตอรี่
อันนี้เข้ามา
อันซื้อลอตเตอรี่ตั้ง10มันบอก
แม่น
อืม
ซื้อ 10 กับนี่ละสองตัวหนึ่ง
น้องแม่น้องเข้ามาสองตัว
โอ้50 60
มันเกี่ยวรถคันนี้พร้อม
อันนี้ ก็ไปกลับนะเนาะเพราะว่าเลขฝันเนาะ
แม่ลูกว่าเหล็กมันสิออก
เลขฝันใส่เอาบอกใส่
489100
00ก็เอาไว้อยู่
1 489100ถ้าเจ้าให้เจ้า100เขาก็เติมศูนย์เข้าไป
48 60 50ไปกลับน้ำแล้วก็1001น้ำเนาะ
00 พร้อมแล้วล่ะ
4 48 เพราะว่า
อ๋อโอเค
ประธานออก
เพิ่นยิ่งขึ้นฟ้า
มันออกเบิ้ลเด้
เออแม่นอยู่โอ้
00
แม่แม่
อัน
นั่นอยู่กลางเลยนั่น00น่ะ
โอ้00อยู่กลางเพราะว่าฝันว่าเขาแบ่งร้อยให้เนาะ
แมน
ก็ลงไปแล้วเนาะ
เอาให้ 100เด้องวดนี้ว่าซั่น
เพื่อ PFC มัก PFC มักเนาะ
แม่
เลขกันเลขเบิ้ล
เขาเจ้ายิ่งขึ้นว่าบนเท่ากับตี489100
ใส่เลย เอา
นี่ล่ะอันในคำฝันมีเท่านี้ล่ะ
หาคู่หาหางในความฝันเนาะ
ต้องไปเจ้าก็ซื้อ
กะตามความฝัน
60นี่อาจจะเป็น90ก็ได้เอาผู้ตัดชื่อเอาวะ
2090
กะพลิกแพงเอาเนาะ เราพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อแม่ป้อมฝันแม่น เอาอันฝันตะตองวดนี่คือฝันว่าได้ขี่ซาเล้งบ่
แม่นนี่
เออซาเล้งอันของมันหลุดนี่ซาเล้งเนาะ
เออ
อันซาอันทะเบียนซาเล้งกะ6005 6005นี่ทะเบียนซาเล้ง มันออกดีดีเนาะมาดีเนาะรถคันนี้รถคันนี้ออกดูเนาะ
แม่น ออกดูนี่รถคันนี่
ช่องนี้ออกดู เอามันแห้งปังๆกันเอาแม่ป้อมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยาย